ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยตั้งใช้มาก็ปีกว่าแล้ว
มาครับเดี๋ยวเราไปเจาะรถสไลด์คันนี้กันหน่อยดีกว่าโหด้านบนเป็นล้อเลนโซ่ เก้าหก วี ครับพี่นิดกำลังจะกลับแล้วแน่เลยอ่ะพี่นิดอย่าเพิ่งกลับ
ว่าไงวัยรุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มามามาลงมาคุยก่อนลงมาโม้ก่อนรถสไลด์ของเรา
เอาได้ได้ โอ้โหจะกลับแล้วเนี่ย
เรานี่เอาทุกรถเลยนะ
เอาทุกอย่าง
โอ้โห
เป็นไง
เป็นไงพี่สำหรับคันนี้เป็นอีซูซุอะไรครับ
เออเป็น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบครับตัวนี้ ก็เป็นสี่ล้อ
อ่าเป็นสี่ล้อ
สี่ล้อใหญ่
สี่ล้ออ๋อเขาเรียกสี่ล้อใหญ่
ใช่สี่ล้อสี่ล้อจัมโบ้
อันนี้
แล้วถ้าเป็นพวกรถสไลด์เรียกสไลด์มินิ
อ๋อคือเราก็จดอะไรได้ปกติหมดทุกอย่าง
อะไร ใช่ครับคันนี้โชคดีจังหวะเราก่อนหน้านี้ตอนนี้เป็นป้ายเขียวแต่ปัจจุบันนี้ขนส่งให้จดเป็นป้ายเหลืองหมดแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติวิ่ง
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับตัวนี้
หนึ่งล้านห้าหมื่นครับ
ออกกับพี่นิดได้เลยปะ
ราคาตัวรถนะ เอ่อออกกับเราเนี่ยออกรถเนี่ยสองแสนสองเนี่ยได้อย่างนี้เลยพร้อมต่อชุดถาดสไลด์เพราะชุดถาดสไลด์อย่างเดียวก็ประมาณห้าแสนแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ห้าแสนกว่าเฉพาะถาดสไลด์ราคารถละล้านหนึ่ง
คือเราก็ต่อให้ลูกค้าครบหมดทุกอย่าง
ใช่ครับต่อให้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเนี่ยใส่ใส่ล้อเลือกเป็นล้อตัว
อ่า
Giant แบบนี้ก็ได้เนี่ยของเลนโซ่แบบนี้ครับแล้วก็ยางก็เป็น
นี่
เอ็กซ์ ที ดี นะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
อ่า โอ้ข้างหน้านี่ใส่แปลกเหมือนกันนะข้างหน้า
ใช่
XL สาม
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังอ่ะ
สอง
ข้างหลังเป็น <laughs> XL สอง
ใช่มันมันมันตัวตัวนี้มันหุบเข้าไปไงมันต้องหลุบให้
อ๋อคือเราเราเน้นออฟเซ็ต
ใช่ครับ
อ๋อก็คืออยากให้ก้านมันลึกเข้าไป
ใช่
อ๋อด้านหลังเป็น XL สอง
ใช่ครับ
ด้านบนเป็น เก้าหก วี
ท่านหน้าใช่ครับ
เฮ้ยนี่เรา
เลนโซ่ทั้งลำ
เออ
ทั้งลำจริงๆ
เราเลนโซ่ทั้งลำเลยนี่หว่าโอ้โห
ทั้งลำทั้งลำ เลนโซ่เลนโซ่ทั้งลำคันนี้
พี่นิดครับสำหรับคนที่สนใจออกแบบนี้เครดิตอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าทำอาชีพเกี่ยวกับพวก ขนย้ายรถอยู่แล้วหรือว่าเป็นเต็นท์รถมือสองหรืออะไรต่างๆนานาครับก็สามารถออกได้เลยเครดิตปกติก็ใช้เงินออกรถสองแสนสองออกได้ จบได้แบบนี้เลยพร้อมจดทะเบียนให้ด้วยก็วิ่งใช้งานได้แบบนี้เลยสะดวกครับ
โอ้โห คุ้มคุ้ม
คุ้ม
ทุกวันนี้คนออกรถสไลด์มาเพื่อแบบว่าใช้ขนส่งสำหรับคนที่ไม่สะดวกขับเอง
ใช่ ใช่ของเราเนี่ยเราออกมาเพื่อแบบเนี่ยเอาไปส่งรถลูกค้า
เป็น เป็นไงบ้างพี่สำหรับการใช้ล้อ Giant มาลองน้ำหนักวงละสองตันห้า
สบายครับ
ขนได้สบาย
ไม่มีปัญหา สบายครับก็ใช้ได้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยตั้งใช้มาก็ปีกว่าแล้ว
และในเรื่องของระบายความร้อนอะพี่
ดีครับ
โอ้โหเป็นไงสุดยอดรถก็น้ำหนักเยอะนะแต่รองรับได้เพราะว่ารองรับน้ำหนักได้วงละสองตันห้า
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้โหสำหรับใครที่อยากออกรถต้องไปหาพี่นิดที่ไหนครับ
โชว์รูมอีซูซุอึ้งกันไต่สาขาพุทธมณฑลสายสี่นะครับเดินเข้าไปถึงถามหาหัวหน้านิดได้เลยครับผมเจอผมที่โชว์รูมแน่นอนครับ
อ่านี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่นิดมากครับ
โท ครับขอบคุณครับผม
แล้วหล่อเลยนะ
ไปก่อนไปก่อน
ไปแล้วสวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับนิว
โหดูดิสวยมากครับเลนโซ่ทั้งลำ จุกๆบ๊ายบาย สำหรับการรับประกันล้อ Giant นะครับรับประกันโครงสร้างสิบปีสิบสองปีครับ รองรับน้ำหนักได้วงละสองตันห้าครับ